วันนี้นะครับเหมาะเลยนะสำหรับใครนะครับเงินเดือน 10,000 ขึ้นไป อยากได้รถเอาไว้ใช้งานผ่อนไม่เกิน 6,000 และผ่อนนะครับไม่ต้องนานถึง 84 งวดนะครับคันนี้เลยนะครับตอบโจทย์เลยคุณผู้ชมครับคันนี้นะครับสามารถผ่อนนะครับ72 งวดได้นะครับหรือว่า 6 ปีนั่นเองคุณผู้ชมครับไม่ต้องผ่อนนานถึง 7 ปีนะครับและงวดผ่อนนะครับก็ไม่ข้าม 6,000 นะครับได้ Vios เอาไว้ใช้งานคุณผู้ชมครับใช้งานวันหนึ่งนะครับคันนี้เฉลี่ยแล้วนะครับประมาณ 30 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับก็เหมือนขับไปทำงาน นะครับแล้วก็ขับกลับไปทำงานนะครับวันหนึ่งเนาะก็ประมาณไม่เกิน 30 กิโลรถสภาพสวยมากสีขาวสเกิร์ตรอบคันล้อนะครับใหม่ๆสวยๆแบบนี้ใส่มากับยางดันลอปคุณผู้ชมครับเบาะผ้าลายกราฟิกสีน้ำเงินโอ้โหนะสุดคุ้มค่าคันนี้นะราคาบอกเลยว่าสุดพิเศษอย่างแน่นอนนะครับที่อื่นคุณจะเจอรถแต่งซิ่งกับใจของเรารถบ้านเดิมๆรถหน่วยงานเดิมๆรับประกันได้เดี๋ยวจะให้ดูเล่มด้วยนะครับใครสนใจไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับอย่างเป็นทางการเลยนะครับกับผมวุฒิเพชรยนต์หรือว่าวุฒิรถยนต์มือสองวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมีรถเข้ามาให้คุณผู้ชมได้สนใจอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นกับ Vios Gen 3 นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะครับก็คือเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับหน้าตาก็จะหล่อเหลาเอาการประมาณนี้ถามว่ารุ่นนี้เหมาะกับใครนะครับก็อย่างที่พูดในคลิปในไฮไลท์เลยว่า มันเหมาะกับคนที่เงินเดือน 10,000 บาทขึ้นไปและไม่อยากผ่อนนาน ในณที่นี้ก็คือสมมติถ้าเป็น Vios ตัวใหม่ๆนะครับคุณลูกค้าจะต้องผ่อนนะครับงวดหนึ่งนะประมาณ 6,300 6,400 บาทนะครับ84 งวด 7 ปีถูกไหม นี่เอา 6,400 ไว้ในใจก่อนนะ7 ปีตั้งไว้นะถ้าลูกค้าขยับลงมาเป็นรุ่นนี้นะครับลูกค้าจะผ่อนแค่เดือนละประมาณ 5,000 ปลายๆนะครับ 5,000 ปลายๆนะครับผม6 ปี นะฮะ6 ปีนะครับผมแล้วก็นะครับประหยัดเงินในกระเป๋าเราลงมานะครับแล้วก็ไม่ต้องผ่อนนานด้วยนะครับผ่อนหมดก่อนเป็นไทยก่อนนะมีความสุขกว่าอย่างแน่นอนอันนี้คือเหมาะกับคนประเภทแบบนี้อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับรถทุกคันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับเราต้องเข้าใจมันนะครับถามว่าตัวนี้นะครับคุ้มค่าไหมกับปีนี้ปี 2024 ผมว่าคุ้มค่านะโดยส่วนตัวก็ใช้รุ่นนี้เครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ก็ค่าอะไหล่ค่าบำรุง maintenance ต่างๆค่อนข้างถูกครับนะฮะไม่สูง นะครับและรถก็ยังอยู่บนท้องถนนยังเห็นกันอยู่นะไม่ใช่รถเก่าจนเกินไปนะครับบอกเลยว่าใช้งานได้คุ้มค่าแน่นอนและเครื่องแรงมาก นะครับวันนี้ผมขออนุญาตพามาไล่เรียงรายละเอียดตัวนี้กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างหากใครสนใจอยู่จัดได้จัดนะครับกับราคา 299,000 คุณผู้ชมครับ ด้านหน้าครับ ผมเปรียบเทียบให้เห็นกันแบบชัดเจนแบบนี้ ไฟหน้านะครับมาเป็นแบบ multi reflector นะครับใสๆนะครับไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นไม่มีแตกไม่มีร้าวครับนะฮะโคมเดิมนะครับแล้วก็มาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างสเกิร์ตนะครับรอบคันสวยๆแบบนี้นะฮะให้เห็นกันแบบชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือคุ้มแน่นอนนะครับมาดูต่อด้านข้างตัวรถนะครับ นะฮะข้างตัวรถครับ นะฮะดูครับมากับล้อนะครับขอบ15นิ้วยางใส่มาเป็นยางดันลอปนะครับผมสเปคนะครับก็จะเป็นตัว1 185/60 ขอบ15 นิ้วนะครับพวกตามจุดฝากระโปรงแก้มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ไม่มีอ้ามไม่มีง้างเลยนะองค์ประกอบคือเดิมๆสวยงามอย่างแน่นอนนะครับผมมาดูกันต่อนะคุณผู้ชมด้านข้างครับสเกิร์ตนะผมไล่ให้ดูแบบนี้ ไล่สีสันให้ดูกันแบบนี้สีโดยรวมผมตีให้เลยว่า 95% นะครับถือว่าสวยนะครับ แล้วก็กันสาดเนี่ยเขาก็มีมาให้แล้วครบถ้วนนะครับลูกค้ามั่นใจสบายใจได้เลยนะตามคอนเซปต์นะครับออกรถกับวุฒิเพชรยนต์ พี่ๆครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะจ่ายแค่ค่าน้ำมันแล้วก็ค่างวดพอนะครับที่เหลือผมจัดการให้หมดเลยนะครับด้านท้ายตัวรถครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนะครับสปอยเลอร์สวยๆนะครับสเกิร์ตสวยๆสีขาวตัดดำตัดกับไฟทับทิมแบบนี้นะครับสวยแน่นอนนะรถสีขาวนะแต่งยังไงก็สวยแต่งยังไงก็ขึ้นแน่นอนนะครับโลโก้ด้านหลังนะ Vios หรือว่าตัว E ต่างๆก็อยู่ในตำแหน่งเดิมสวยครบสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะครับ ดูด้านข้างกันต่อครับ โอ้โหสีขาวเดิมๆใสๆแบบนี้นะครับรับประกันเลยนะคุณผู้ชมนะย้ำก่อนนะ ถ้ามีการชนหนักจมน้ำมานะครับพลิกคว่ำมากลับสีก็ไม่เราซื้อคืนเลยทันที 100% นะครับลูกค้าสบายใจได้เลยเราอยู่กันมา 24 ปีแล้วนะฮะไม่ดีจริงนะครับเรานะครับไม่อยู่กันมานานถึงขั้นนี้อย่างแน่นอนนะครับผมด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกรุ่นนี้มี ABS ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เปิดดูด้านในสักนิดนะครับ จิตจะได้แจ่มใสนะฮะดูครับภายในนะเป็นเบาะผ้านะครับลายกราฟิกสีน้ำเงินแบบนี้ ตะเข็บสีน้ำเงิน นะครับไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดที่วางแก้วน้ำหนึ่งใบ นะครับด้านในมืดหน่อยนะคุณผู้ชมครับเพราะคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับจัดให้เลยสวยๆแบบนี้เพดานไม่มีริ้วรอยในการเจิมนะครับ รับประกันเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับรอยคีบ robot อยู่ครบสมบูรณ์ตำแหน่งเม็ดอาร์ก็อยู่ครบนะครับอาจจะไม่ได้รื้อให้ดูทั้งคันเพราะว่าคลิปอาจจะนานเกินไปและเพื่อนๆอาจจะเบื่อกันได้นะครับถ้าพี่ๆชอบสนใจนัดมาดูรถตัวจริงได้เลยมาเปิดมาถกนะครับมาแกะแงะดูได้เลยอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับ เบาะคู่หน้าครับ ดีอยู่แน่นอนนะถึงจะเป็นรถปีนี้นะแต่ขี่วันหนึ่งก็ไม่เยอะนะขี่วันหนึ่งประมาณ30กว่ากิโลเอง นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่สวยอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานเดี๋ยวอนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะครับ ชึ่งเดียวติดครับ เลขไมล์130300โอ้โหเลขสวยซื้อได้ซื้อนะครับงวดนี้ นะครับผมนะฮะมาดูกันต่อครับ พวงมาลัย3ก้านเดิมโรงงาน ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับองค์ประกอบคือเดิมๆทั้งคันอย่างแน่นอน นะครับหน้าปัด3หลุม ตามสไตล์ Vios Gen นี้นะครับคอนโซลข้างหน้าเป็นพลาสติกขึ้นรูปไม่ลอกไม่ร่อนนะครับไม่โดนแดดนะครับไม่ซีดไม่จางแน่นอน นะครับเครื่องเสียงวิทยุเดิมโรงงาน นะครับรองรับ FM AM AUX USB ตรงนี้ นะครับปรับเสียงใช้งานได้ปกติ นะครับเดี๋ยวหลีก่อนนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับส่วนของระบบแอร์นะครับก็จะเป็นในคอนเซปต์ก็คือเป็นแอร์แบบ อนาล็อกปรับมือร้อนเย็นปรับได้เลยใช้งานง่ายนะครับไม่มีอะไรยุ่งยาก power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์จับคู่มากับเกียร์ CVT นะครับผม นี่5 speed นะฮะเกียร์เดิมของ 1NZ นะครับทนๆนะอะไหล่ถูกด้วยนะครับเกียร์ลูกหนึ่งอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเองนะครับผมคุ้มแน่นอนนะครับเอาไปใช้คุณผู้ชมครับอะไหล่ถูกไม่แพงนะครับขับขี่ดีไม่ปัญหาไม่มีจุกจิกคุ้มๆครับกับอีกรุ่นนี้นะครับคอนโซลกลางสวยๆ นะฮะนี่ครับรับประกันเลย นะฮะเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างเนาะด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับว่า โครงสร้างด้านหน้าเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนไปนะขอให้ทุกคนนะฝากติดตามให้ผมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆคันถัดไปนะครับ ก่อนไปผมจะไม่ดับเครื่องยนต์เปิดแอร์ให้สุดเลยนะครับดูว่ารอบเครื่องจะตกสวิงหรือว่าสั่นสะเทือนอะไรขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันคุณผู้ชมครับ นี่ test รถผม test ให้แบบนี้นะให้ลูกค้าดูกันอย่างจะๆให้ดูกันอย่างสบายใจอย่างแน่นอน นะครับ โอเคด้านหน้าไล่ตั้งแต่โครงสร้างครับเม็ดอาร์คนะครับสกอตเม็ดอาร์คเดิม นะครับซีลเดิม นะครับข้อควรระวังอยู่ครบ น็อตหน้าไม่ถอดครับฝากระโปรงครับซ้ายขวาเดิมแน่นอนซอกน้อยซอกข้างด้านข้างมอกอยู่ครบสมบูรณ์เครื่องยนต์เดิมสตาร์ทอยู่นะดูครับ นี่ เครื่องยนต์ 1NZ นะครับผมแบตเตอรี่ GS นะครับดึงก้านน้ำมันเครื่องมาไม่มีควันไม่มีไอ ใช้งานยาวๆนะครับ นี่ สุดคุ้มสุดประหยัดแน่นอนคันนี้กับราคา 299,000 บาทครับเอาไปใช้ครับคุณผู้ชมครับคุ้มแน่นอนนะกับรถราคานี้และมันรถเดิมด้วยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆใช้งานกันได้อีกยาวนานนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถสวยๆคันถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ